ร็จแล้วมันก็มีเหตุการณ์สำคัญอันหนึ่งที่ครูเจมส์เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด ก็คือเป็นงานแสดงเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนิทรรศการโขนอะไรเงี้ยเขาก็ไปแสดงเสร็จแล้วก็ท่าเดิมไม่ป๋องท่าอันตรายของเขา
อา
ครูเจมส์เขาบอกว่าวันนั้นที่แสดงมีความรู้สึกว่าชฎาเครื่องชฎาที่ใส่มันบีบหัวมากทั้งที่มันเป็นอันเดิม กระทั่งมาถึงท่าสุดท้ายพอเอนตัวลงไปก่อนที่หัวมันจะแตะพื้นเพราะคือชฎาเนี่ยมันจะต้อง
อืม
แตะพื้นอย่างนี้พอดีถ้าเราไปดูตัวแม่บทเลยนะของต้นฉบับมา เขาจะถอดชฎาเลยพี่ป๋อง
อา
แล้วหัวลอดหว่างขาออกมาเลย
อ๋อ
เหมือนโนราที่แบบตัวอ่อนๆน่ะ
อา
คล้ายอย่างนั้นเลยแต่เนี้ยคือของครูเจมส์เขาแค่เอายอดชฎาแตะพื้นครูเจมส์บอกว่าพอแอ่นลงไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยภาพมันตัด
อืม
แล้วมีความรู้สึกว่า มีคนมาบีบหัวเขาแรงๆเหมือนหัวเขาจะระเบิดแล้วในภาพความมืดอะครับเขาเห็นครูปานแม่ครูโดนผู้ชายตัวใหญ่ๆ
อืม อืม
กำลังเอาเท้าเหยียบคออยู่คุณเจมส์ก็เลยบอกว่า ทำอะไรปล่อยแม่ครู แม่กูนะเนี่ยปล่อยแม่ครูกูเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยสักพักมันก็เหมือนกับว่ามีแสงอะไรบางอย่างพุ่งมาครับแล้วก็ซัดผู้ชายร่างใหญ่ๆนะกระเด็นไปเลย
อืม อืม
แม่ครูก็เลยลุกขึ้นนั่งได้ แล้วคุณเจมส์ก็เลยได้สติคือหัวแกก็แตะพื้นพอดีแต่ปรากฏว่ามันไม่มีแรงที่จะแบบ
ดันขึ้นมา
ดันขึ้นมาแล้วก็ค้างอยู่ท่านั้นน่ะ
อืม
ส่วนคุณแม็กอ่ะ ก็ไปปรบมือกับผู้ชมอย่างเงี้ยเราไม่เอาแกขึ้น คุณเจมส์ก็เลยบอกว่าวันนั้นเกือบตาย ต้องแบบต้องพลิกตัวมาข้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แม็กช่วยหน่อยอย่างเงี้ย ก็พอเสร็จปุ๊บก็ มารีวิวกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แม็กก็เลยบอกว่าก็ไม่นะก็ปกตินะ ก็แกก็รำตามปกติแล้วช่วงเวลามันก็เป็นช่วงเวลาปกติที่แกโค้งได้ก็เลยไปเรียกเสียงปรบมือผู้ชมก่อนแล้วกลับว่าเดี๋ยวกลับมาจะกลับมา
อืม
save ให้ลุกขึ้นมานั่ง
อืม
แต่ครูเจมบอกว่าแต่มันไม่ปกตินะวันนั้นน่ะรู้สึกว่ามันอึดอัดไปหมดแล้วข้อต่อมันเคลื่อนได้ไม่อิสระ
อืม
ชฎามันบีบมาก
ครับ
คุณแม่ก็เลยบอกคิดไปเองหรือเปล่าหรือบางทีอาจจะพักผ่อนไม่พออะไรเงี้ยไม่เป็นไร เหตุการณ์นี้มันก็ผ่านไปครับพอเข้ามาถึงอีกงานหนึ่งงานเนี้ยหนักเลย เล่นไปจนถึงช่วงท้ายๆแล้ว ครูเจมบอกว่ารู้สึกขยับตัวไม่ได้พี่ป๋อง
อืม
เหมือนมีใครแบบเอาอะไรมาตัดเอ็นแขนเอ็นขา มันชาไปหมดเลยครับจะเอนลงไปก็เอนไม่ได้ก็ค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วแม็กก็เหมือนกับแบบเขาจะมีไม้อยู่สองอันที่เป็นตัวควบคุมใช่ไหมเขาก็โยกลงไปให้เอนลงไปเรื่อยๆคราวนี้มันอยู่ท่านั้นเลยพี่ป๋องเขาก็ร้องออกมาลั่นเลยจนกระทั่ง
อืม
หลายๆคนน่ะเห็นอาการไม่ค่อยดีแล้วต้องรีบเข้าไป
อืม
save ครับพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน่ะ ครูเจมส์เนี่ยโกรธคุณแม็กมากๆแล้วก็บอกว่าไม่ปกติแล้วนะแม็ก